วิธีสร้างแฟนเพจ เพื่อใช้ในการโปรโมทสินค้าและสร้างรายได้ กับ Shopee Social Partner อย่างละเอียด สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้มาแนะนำวิธีการสร้างแฟนเพจนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะสร้างโดยการใช้มือถือแล้วก็ทำทุกอย่างบนมือถือหมดเลยนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่บนมือถือเป็นหลักถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาสร้างแฟนเพจกัน การสร้างแฟนเพจมีสิ่ง มันก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยสำหรับท่านที่ไม่ได้โฟกัสมากเนี่ยการสร้างแฟนเพจอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เราอาจจะเน้นขายจากหน้าโปรไฟล์หลักของเราก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีแฟนเพจเนี่ยนะครับ แล้ว เราเจาะจงพวกโปรโมชั่นหรือ อะไรที่มันเกี่ยวกับโปรโมชั่นเยอะๆเนี่ย แล้วเราเอาไปลงไว้ที่เพจเราเนี่ย ก็ไม่แน่อาจจะทำให้ เวลาที่เราโปรโมทอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ที่หน้าโปรไฟล์เราเนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถเอาเพจเนี่ยมาเป็นมีส่วนช่วยได้ เหมือนเอาทุกอย่างไปรวมไว้ที่เพจ เวลาเราโปรโมทที่หน้าโปรไฟล์ทั่วไปหลักๆเงี้ย ก็ได้ แต่มีแฟนเพจมันก็เหมือนมีเมนูให้เลือกเยอะมากขึ้นถูกต้องไหมครับ สมมติว่ามีโปรโมชั่นของตัว partner เยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เอามาทุกตัวเลยมาลงไว้ที่หน้าแฟนเพจเราให้หมด แล้วเราก็แชร์ออกมาที่ Facebook เราก็แชร์ออกไปที่ในสื่อต่างๆนะครับ เพื่ออะไรเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือนั่นเอง การมีแฟนเพจนะครับ ก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าได้นะอ่ะ มาเริ่มกันนะครับ วิธีการสร้างแฟนเพจก็ไม่ยากนะครับ ให้เราเข้ามาที่เข้าไปที่ Facebook ก่อนเลยนะครับ แล้วให้เราเข้ามาที่เมนูนะครับ แล้วก็มากดตรงคำว่านี่เลยเพจนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดตรงคำว่าสร้าง มาอย่างนี่นะครับสร้าง แล้วก็ไปกดตรงคำว่าเริ่มต้นเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เขาจะให้เรานะครับทำการเลือกเพจของเราว่าเพจของเราเนี่ยเกี่ยวกับอะไร นะครับ เป็นบล็อกส่วนตัวไหมหรือว่าเกี่ยวกับ ความสวยความงามดูแลตัวเองนะครับ เป็นอาหารผมเลือกเป็นบล็อกก่อนละกันนะครับ ง่ายๆ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราอาจจะเป็นเรื่องของการบริการนะครับ มีไหมบริการเนี่ย แต่นี้บริการเนี่ยมันก็จะไม่มีในสิ่งที่เราต้องการใช่ไหมครับ เราก็อาจจะไปดูด้วย อะไรอะ ขายมีไหมขายอาหารขายร้านอาหารร้านเนี่ยมันก็จะมียากครับ เดี๋ยวต้องไปค้นหาเอาผมก็ใส่เป็นบล็อกไปก่อน นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย ก็กดเสร็จนะครับ ก็กดเสร็จเนี่ยกดเสร็จข้างล่างนะครับ แล้วก็กดถัดไป พอกดถัดไปเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราตั้งชื่อเพจของเรานะครับว่าชื่ออะไร ถ้าเราจะใช้ในการโปรโมทสินค้า หรือว่าเราอยากจะใช้ในการโปรโมทในแพลตฟอร์มในหลายแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นใน Shopee ใน Lazada แต่เอามารวมไว้ที่นี่เองอย่างผมจะขอตั้งชื่อว่า โปรดีนะครับ โปรดี24 ชั่วโมงนะครับ ลองดูนะไม่แน่ใจว่ามีคนตั้งชื่อนี้หรือเปล่า แต่ผมใช้ว่าโปรดีดีแล้วกันโปรดีดีนะครับโปรดีดี โปรดีดี24 ชั่วโมงนะครับตั้งแบบนี้เลยเผื่อว่าเราจะเอาไปขายสินค้าตัวอื่นจากแพลตฟอร์มอื่นแต่เอามาลงไว้ที่เพจนี้ก็ได้สร้างความหลากหลายให้กับเพจของตนเองนะครับเสร็จแล้วเราก็กดตรงคำว่าเสร็จนะครับแล้วเราก็กดถัดไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราใส่เว็บไซต์นะครับถ้าเรามีเว็บไซต์ เราก็ใส่เว็บไซต์ลงไปถ้าเราไม่มีเว็บไซต์นะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆไปสร้าง Line Voom มา อีกหนึ่งเทคนิคนะครับเดี๋ยวจะสอนนะครับเพื่อนๆก็คือ ให้เราไปสร้าง Line Voom นะครับ Line Voom LINE นะครับ แล้วก็ Voom Line Voom ใช้ในการโปรโมทร้านค้าชื่อเดียวกันเลยนะครับใช้ก็คือใช้เนี่ยเดี๋ยวจะสอนนะครับหลังจากสอนเรื่องของการทำแฟนเพจไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์การสอนเนี่ยมาแปะไว้ตรงนี้ นะครับเป็นไงแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาท่านใดที่อยากจะไปเรียนเรื่องของการทำ Line Voom เนี่ยนะครับก็ให้คลิกที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปเรียน Line Voom เอา โอเคไหมตรงนี้ผมมี Line Voom ของผมอยู่แล้ว Line Voom ก็คือ Line OA นั่นเองนะครับผมมีอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วทีนี้เพื่อนๆบอกเอ๊ะทำไม Line Voom กับคุณทุกเป็นแบบนี้ก็คือ Line Voom ก็คือ Line OA นั่นเองอันนี้อย่างผมเนี่ยผมจดทะเบียนมีชื่อนะครับก็คือสีเป็นรายปีปีหนึ่งประมาณ400กว่าบาทนะครับประมาณสัก500แต่ของเพื่อนๆมันมีแบบฟรีนะครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับก็ไปเรียนรู้เอา ทีนี้เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับกดถัดไป ตรงนี้เขาจะให้เราใส่หน้าปกนะครับเราก็ทำหน้าปกทำรูปภาพมาให้เรียบร้อยหน้าปกตรงนี้เนี่ยเราอาจจะทำเป็น เราอาจจะไปทำในแอปพลิเคชันนะครับก็ได้อาจจะเป็นใน Canva ในอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถทำได้หมดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำรูปหน้าปกมาผมก็ยังไม่ใส่ นะครับ ผมก็กดเรียบร้อยนะครับกดเรียบร้อยไป โอเคนะครับอันนี้คือเราได้แฟนเพจของเรามาแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเมื่อเราคิดจะขายนะครับเพื่อนๆเราต้องนะครับทำความ เขาเรียกว่าตั้งค่าต่างๆของเพจเราให้เรียบร้อยเห็นไหมมี3จุดอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นไหมไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะว่าผมทำอะไรผิดหรือเปล่า นะครับกดลงมา เป็นเว็บบล็อกโปร่งใสนะครับ กำลังงงว่าเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวโปรไฟล์ อันนี้แฟนเพจของเรารีวิวนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ชุมชน โอเคนะครับผม นะครับเมื่อกี้ที่ขึ้นอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็อาจจะเกิดจากการ error อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆกดออกมาเลยนะครับกดออกมาเลยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปที่เพจใหม่ นะครับเข้าไปที่เพจใหม่แล้วก็กลับเข้าไปที่เพจที่เราสร้างขึ้นมานะครับเพราะว่าบางทีอ่ะหลายๆครั้งที่ผมสร้างนะครับมันก็มี error อย่างนี้แหละ แล้วเราก็กดเข้าไปที่ร้านค้าของเราที่เราสร้างไว้ก็คือโปรดีๆ24 ชั่วโมงอ่ะกดเข้าไป พอเรากดเข้ามาเขาก็มีขั้นตอนในการที่เราสมัครครั้งแรกเพราะว่าเรายังไม่เคยทำอะไรเลยนะครับก็กดถัดไป อันนี้เขาให้เราทำอะไรใส่รูปนะครับใส่รูปก็คือรูปที่อยู่ข้างบนนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีบอกหมดเลยเนี่ยให้เราทำอะไร ไล่เรียงไปนะครับ1 2 3 4นะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีรูปใช่ไหมครับเพื่อนๆเนี่ยเรายังไม่มีรูปเนาะเราก็เลยยังไม่ได้ใส่ ตอนนี้เราก็ยังไม่ต้องกดทำอะไร นะ โอเคไหมนะครับเสร็จแล้วต่อไปนะครับให้เพื่อนๆลอง เลื่อนดูตรงนี้นะครับหรือว่ากดตรง ที่เป็นรูป ฟันเฟืองข้างบน นะครับ กดดูเข้ากดเข้าไปนะครับเข้าไหมอ่ะพอเรากดเข้ามามันก็จะมีเมนูเยอะแยะมากมายเลยสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำให้เราไล่ดูทีละอันเลยหนึ่งคือทั่วไปนะครับทั่วไปอันนี้คือเราสอนเรื่องของการตั้งค่านะครับแบบละเอียดเลยนะครับ เนี่ยก็เข้ามาดูนะครับว่าเขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับมีให้เราต้องแก้ไขอะไรไหมนะครับถ้าไม่มีเรากดออกไป มาดูในส่วนของอันที่ต่อไปนะครับข้อมูลเพจนะครับ ข้อมูลเพจเนี่ยนะครับเขาก็จะมีในส่วนของชื่อนะครับเห็นไหมแล้วก็ให้เราเพิ่มหมวดหมู่ตรงหมวดหมู่ตรงนี้เนี่ยเราเพิ่มได้ประมาณนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะประมาณ3หมวดหมู่นะครับแต่ว่าทีเนี้ย เรื่องของบริการอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ผมยังต้องการบริการเนี่ยนะครับ บริการเห็นไหมสินค้าและบริการมีและขึ้นมาแล้วสินค้าและบริการแบบนี้ นะครับบล็อกผมไม่เอาละผมเอาออกไปเป็นสินค้าและบริการ เราจะขายอะไรอ่ะ โปรมีไหมโปรมีไหม โปรดิวเซอร์ไม่มีนะครับ แล้วมีอะไรอีกอ่ะ ใช้คำว่าบริการเหมือนเดิมนะครับบริการด้านธุรกิจบริการ ด้านสื่อสารบริการด้านขนส่งโอเค ผมเลือกแค่เอาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็คือเราก็เลือกแค่เอาบริการด้านธุรกิจไปอีกอันหนึ่งอะ หรือถ้าเราจะขายพวกสินค้านะครับถ้าเพื่อนๆแบบบอกว่าเป็นความสวยความงามนะครับสุขภาพอย่างเงี้ยแต่เวลาเราเลือกสุขภาพและความงามเนี่ยบางทีมันก็เหมือนเจาะจงเกินไปเนาะนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดบันทึกไปนะครับอันนี้หมวดหมู่มีสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าเวลาสืบค้นหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีผลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องตั้งนะครับมีให้เราตั้ง3แล้วก็3นะครับแล้วต่อไป สิ่งที่เราต้องทำก็คือรูป cover ของเราเห็นไหมตรงนี้เขามีให้รูปใส่รูป cover เลยรูปตรงหัวเนี่ย นะครับขนาดของมือจอก็เท่ากับหน้าจอมือถือเลยครับเพื่อนๆเราทำไปเลยก็เป็น1920คูณกับ1820พิกเซลนะครับแต่ว่าเหลือให้เหลือขนาดเอาไว้สักนิดนึง ให้มันเป็นขอบไม่ต้องเต็มนะครับไม่ต้องเต็มโอเคไหมแล้วก็ตรงนี้ก็ใส่รูปภาพ ของร้านของเราหรืออะไรต่างๆลงไปแล้วก็ตรงนี้เป็นชื่อเว็บไซต์ซึ่งเป็น LINE Voom เดี๋ยวผมจะสอนต่อจากอันนี้นะครับเสร็จแล้วข้างล่างต่อมาเราก็ใส่รายละเอียดเราก็อาจจะใส่เป็น เราอาจจะเป็นศูนย์ สมมติว่าศูนย์บริการ โปรโมชั่นนะครับ อาจจะเป็นเราอาจจะใส่เป็น Shopee อย่างเงี้ยนะครับ 24 ชั่วโมง ใส่ลงไปเลยครับ นี่เลยนะครับแล้วก็กดบันทึกไป กดบันทึกแล้วนะครับออกมาใส่เข้าไปคราวนี้เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรตรงนี้เนี่ยนะครับเน้นย้ำว่าถ้าเรา มีเบอร์ที่เป็นเบอร์สำรองก็ให้ใช้เบอร์สำรองลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประเทศไทยนะ ไทยหาประเทศไทยนะครับ เราก็ใส่ประมาณนี้นะครับแล้วก็กดบันทึกไป เลือกค้นหานะครับต้องเลือกประเทศด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่เลือกประเทศมันก็จะไม่ขึ้นถ้าเรามีอีเมลก็ใส่อีเมลเข้าไปนะครับใส่ WhatsApp เข้าไปอันนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มปุ่มดูซิเพิ่มปุ่มอะไรกดเข้าไปครับเพิ่มปุ่มตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราเพิ่มปุ่มผมแนะนำว่าส่วนใหญ่ผมก็จะเพิ่มเป็นปุ่มส่งข้อความนะครับแล้วก็กดบันทึกไป เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับเพื่อนๆนี้คือปล่อยเอาไว้ประมาณนี้ก่อนเพราะว่าเราเดี๋ยวเราเข้าไปตั้งที่หลังได้นะครับเราไม่ได้ตั้งที่หลังได้ นะครับอันนี้เราก็เอาทำเอาไว้ก่อน ระบบมันจะถูกดึงออกมาข้างนอกนะเรากลับเข้าไปใหม่นะครับ เรากลับเข้าไปใหม่ตรงปุ่มข้อความตรงนี้มันขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมปุ่มส่งข้อความของเราขึ้นมาแล้วตำแหน่งนะครับตำแหน่งตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าเราจำเป็นต้องใส่ก็คือใส่นะครับแต่ถ้าเราไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่นะครับ นี่ก็จะมีข้อมูลต่างๆตรงนี้เนี่ยเหมาะกับอะไรเหมาะกับสำหรับแบบเราทำเต็มที่ 100% มีหน้าร้านของเราด้วยอะไรด้วยนะครับเราก็ใส่ได้นะแต่ว่าอันนี้คือการที่ผมแนะนำการทำแบบนี้เนี่ยมันคือการตั้งค่าแบบละเอียดเลยนะครับอ่ะโอเคเสร็จแล้วเนี่ยถอนออกมานะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเราตั้งแค่ในส่วนของ ข้อมูลทั่วไปนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองครับไม่ต้องเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องทำ SEO ด้วยอะไรด้วยเนี่ยก็ต้องไปตั้งให้ละเอียดเลยนะครับให้ละเอียดเลยอย่างเช่นเราจะขายอะไรเป็นหลักขายหม้อขาย ซ้อน ขายช้อนขายอะไรเงี้ยนะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเรื่องของการเพิ่มแอดมินถ้าเรามีแอดมินหลายคนก็เพิ่มเข้าไปได้นะครับโอเคนี่คือตั้งค่าพื้นฐานเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูต่อ แล้วเราย้อนออกมาข้างล่างนะครับข้างล่างเนี่ยนะครับ มันจะมีในส่วนของ การแก้ไขเพจตรงนี้เห็นไหมครับมันจะมีขึ้นมาแก้ไขเพจของบางคนก็มีของบางคนก็ไม่มีตรงนี้เนี่ยการแก้ไขเพจนะครับผมจะให้เพื่อนเข้ามาเลือก template นะครับเลือก template เป็น template แบบ นะครับเป็นแบบอะไรดีเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบสถานที่นะครับ ให้เลือก template เป็นแบบสถานที่นะแล้วก็กดใช้งานเลยกดใช้งานข้างล่างนี้นะแล้วก็กดใช้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาดูพาดหัวพาดหัวคืออะไรพาดหัวก็คือนี่เลยนะครับรูปของเราแล้วก็รูป header ที่เราสร้างขึ้นมากับรูปที่เป็นรูป ร้านของเรานะครับเราก็สร้างตัวนี้ก็ต้องทำขึ้นมานะแต่ว่านี่คือผมไม่ได้สอนทำเพื่อนๆลองไปออกแบบไปเองแล้วกันนะครับไม่ยากแล้วก็ข้อมูลร้านค้าข้อมูลส่วนตัวตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับที่เราทำตั้งแต่อันเมื่อกี้นั่นเองนะครับอีกอันนึงคือปุ่มตรงนี้เราทำมาแล้วนะครับเมื่อกี้เป็นปุ่มส่งข้อความนะครับแล้วก็แท็บนะครับแท็บนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เราต้องการให้แท็บตรงนี้มันโชว์อะไรบ้างให้เพื่อนมองเห็นอะไรบ้างซึ่งเราจะปิดหรือเปิดก็ได้นะครับถ้าเราไม่เปิดเราก็ปิดไป แบบนี้นะครับก็ได้หมดนะครับ เสร็จแล้วเลือกมาอันล่างสุดก็คือการตั้งค่าเนี่ยนะครับการตั้งค่า ก็เหมือนกับอันเมื่อกี้เลยเห็นไหมครับเหมือนกับอันเมื่อกี้เลยก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าแต่ละอันในการใช้งานในคือตัวของ Facebook เองเนี่ยเขาก็จะมีการปรับอยู่ตลอดเวลาเราก็ไม่รู้ว่าจะกดเมนูไหนแล้วไปอันไหนนะครับก็ลองกดตามที่ผมสอนแล้วกันนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วเรื่องของการสร้างเพจนะครับสร้างเพจสร้างรูปนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะกดเชิญเพื่อนได้กดชวนเพื่อนได้นะครับเราต้องกดชวนเพื่อนเข้ามาเพื่อให้เขาเนี่ย เข้ามาเขาเรียกว่าอะไรนะ เข้ามากดถูกใจ ในร้านของเรานะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะดูตรงเพิ่มเติมเนี่ยกดดูตรงเพิ่มนะครับ ตรงเพิ่มเนี่ยตรงนี้เขาจะมีเรื่องของการแชร์ เราสามารถกดแชร์ร้านของเราเนี่ยออกไปที่หน้าเพจของเราได้ ไม่ใช่หน้าเพจกดไปหรือว่าคัดลอกไปเนี่ยเพื่ออะไรครับเอาไปแชร์หรือส่งต่อที่หน้า Facebook หลักของเรา นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่แชร์เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการเขาเรียกว่า ยังตั้งในส่วนของหน้าร้านค้าของเราไม่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราต้องตั้งหน้าร้านค้าของเราให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราถึงจะนะครับกดเชิญเพื่อนเข้ามาให้เขากดถูกใจ ตัวในส่วนของเพจของเรานะครับเพื่อนๆในเพจของเราตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีอันนี้คืออะไรเนาะอ๋อเขาที่ให้เราทำนะครับเราก็ยังไม่ได้ทำเนาะ นะครับก็ ตอนนี้ Facebook มันมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับก็บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดตามที่เขาบอกก็ได้นะครับ อันนี้เผยแพร่นะครับก็คือให้เรากดสร้างกดโพสต์นะครับ เนี่ยเราก็กดโพสต์เวลาเรากดสร้างกดโพสต์ก็กดตามนี้ได้เลยนะครับก็ไม่มีอะไรอันนี้คือประมาณนี้นะครับเรื่องของการสร้าง ในส่วนของ แค่นี้นะ Facebook Fanpage เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำตัว cover และเดี๋ยวเอามาทำให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับอันนี้ก็แอบไป เขาเรียกว่าไปทำภาพมานะครับเพื่อนๆเนี่ยเราก็ทำไปให้เป็นตัวอย่างรูปภาพก็จะประมาณนี้อันนี้คือเราทำให้ดูในมือถือเนี่ยขนาดของตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะ ส่วนใหญ่เราลูกค้าเราเนี่ยนะครับจะดู รูปภาพดูอะไรเนี่ยก็ใช้มือถือเป็นหลักถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำภาพออกมาให้พอดีกับมือถือนะครับเพื่อนๆก็ต้องลองไปออกแบบลองเล่นนะครับเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยมีประสบการณ์เรื่องของการออกแบบอยู่แล้วก็ลองดูไม่งั้นก็ลองใช้แอปแล้วก็ลองเอาเข้า มาวางนะครับแล้วก็ลองลบลองอะไรเงี้ยนะครับก็ได้แบบนี้อย่างเงี้ยถ้าเรามีหน้าโปรไฟล์แบบนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะแชร์ไปให้เพื่อนได้แล้วแชร์ไปหน้าเฟซแชร์ไปที่ไหนก็ได้แต่ว่าแนะนำว่าก็อย่าเพิ่งแชร์นะครับเราปรับแต่งข้อมูลทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับอย่างเช่นควรไปโพสต์ควรเอารูปภาพมาโพสต์ก่อนนะครับสักรูป2รูป3รูปเดี๋ยวเรามาลองโพสต์กันนะครับว่าจะโพสต์ยังไงเดี๋ยวเอาข้อมูลที่เคยทำเมื่อครั้งก่อนเอามาโพสต์นะครับเดี๋ยวขอไปหน้าเฟซก่อนนะ นะครับอันนี้ผม ก็ได้ภาพมาแล้วนะครับก็คือเนี่ยผมก็จะมาลองโพสต์ไว้สักหนึ่งรูปก็กดที่รูปภาพเลยนะครับแล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพของเรามาหนึ่งรูปภาพที่เราทำเอาไว้ก็คือรูปภาพอันนี้ใช่ไหมครับเนี่ย เราก็กดมานะครับแล้วเราก็ มาเอามาวางแล้วเราก็โพสต์นะครับเราก็กดโพสต์เผยแพร่ได้เลย นะครับอย่างน้อยเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งรูปภาพแล้วนะครับโพสต์เผยแพร่ต้นฉบับโพสต์เผยแพร่ต้นฉบับนะครับ มาแล้วนะครับทีนี้เราก็กดแชร์คราวนี้เราก็กดคัดลอกลิงก์เนี่ยนะครับแล้วก็ไปแชร์ส่งต่อให้เพื่อนเราได้แล้วนะครับทีนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาให้แชร์ไปที่ Facebook ได้ไหมนะครับลองแชร์ไปที่หน้า Facebook ดู เนี่ยนะครับเราก็จะกดแชร์ไปที่หน้า Facebook ของเรานะครับก็เวลาแชร์ไปเนี่ยให้เป็นสาธารณะนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเราจะแชร์ก็แนะนำว่าให้เราแชร์ไปที่หน้า Facebook หลักของเราอย่าเพิ่งกดแชร์ไปให้เพื่อนหรือใครนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมเข้ามาที่หน้า Facebook หลักของผมแล้วนะครับ พอเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าที่เราโพสต์ไว้ก็น่าจะประมาณนี้เห็นไหมครับ ทีนี้พอที่หน้า Facebook หลักเราเนี่ย เราสามารถที่จะปักหมุดได้นะครับเนี่ยเราสามารถที่จะปักหมุดข้อความไว้ได้ กดที่ตรงจุดๆตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วมันจะมีคำว่าปักหมุดเนี่ยเราก็ปักหมุดอันนี้เอาไว้ได้อันนี้คือข้อดีนะครับ พอเราปักหมุดเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่มีเพื่อนเราเข้ามาแล้วเขาเห็นมันมีอะไรปักหมุดไว้มีโปรโมชั่นเดี๋ยวลองไปซื้อดูหรืออะไรดูก็ได้อย่างนี้นะครับ ก็เป็นเทคนิคเพิ่มเติมนะครับ ที่เอาไว้ทำให้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปลองใช้ดูนะครับ ก็อันนี้ก็จบละวิธีการสร้าง Facebook Fanpage นะครับ เพื่อนๆทีนี้ก็เหลือแต่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปปรับใช้นะครับ แล้วก็เริ่มเรียนรู้เรื่องของการโพสต์ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวในครั้งต่อไปนะครับ ผมจะมา แนะนำวิธีการโพสต์กันอะไรในเพจต่อเพิ่มเติมให้นะครับ อันนี้คืออยากให้เรียนรู้เรื่องของการสร้างแฟนเพจก่อนนะครับ ก็เรียนรู้ไปทีละ step จะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะครับ นี่ก็ 20 นาทีละนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอต่อไปผมจะไปแนะนำวิธีการสร้าง Line Voom นะครับสำหรับขายสินค้าใน Shopee Social Partner หรือว่าสินค้าอื่นนะครับ เพื่อนๆก็เหมือนเดิมฝากเพื่อนๆติดตามกด Subscribe และฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันกับคลิปสอน Line Voom ไปแล้วครับ